สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายที่ฮักแพง ทุกหม่องทุกแจเนาะค่ะมื้อนี้ ยายลิลลี่ไปกินข้าวแลงนอกบ้านเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะนี่คือ ก้อยปลาเนาะค่ะนี่คือต้มไก่ นี่ก็เป็นก้อยไก่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะกินกับผักสะเดาขมๆนี่คือต้มปลานะคะ ต้มปลาลาบปลาต้มไก่ลาบไก่เนาะค่ะก้อยไก่ ค่ะมื้อนี้ ลิลลี่ก็อยากบอกพี่บอกน้องว่า เออระยะทางกำลังขับเคลื่อนไปอย่างสวยงามเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ลิลลี่กับ บ่ได้ลงคลิปพี่เมียเนาะค่ะเพราะว่า ลิลลี่ติดธุระเนาะค่ะ คือเพื่อนสนิทเพิ่น ก็ มีลูกชายเนาะค่ะลูกชาย ก็ไป เออปิ่งสาวเนาะค่ะ คือกะไปเยี่ยมไปยาม ทางผู้สาวเนาะค่ะคือไปบ่แม่นไป สู่ไปขอเนาะค่ะคือไป ทาบทามนะไป ฮอดไปถึงกันตาม ประเพณีเนาะค่ะ คือมื้อนี้ ลิลลี่ก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะ แต่ก็ ไปได้ภาพการกินข้าวแลงกับพี่กับน้องมา ฝากมาตอนนะคะนี่คือ บรรยากาศของการไปมื้อนี้นะคะ ว่าลิลลี่นั่น เอะเฒ่า แก่แล้วนะคะ เขาก็เลยเอาไปเป็นเฒ่าเป็นแก่นำนะคะ ค่ะแต่บ่ให้เห็นว่า เอ๊ะเราไปมุมใดนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ ให้ เห็นว่าไป กินข้าวแลงนอกบ้านก็พอนะคะพี่น้อง ค่ะนี่คือต้มปลาเนาะค่ะ ลิลลี่ก็เหมาคนเดียวเบิดถ้วยหนึ่ง ค่ะขอบคุณพี่คุณน้องทุกๆหม่องทุกๆมุมเนาะค่ะทุกๆแจ ที่เมตตา กับช่องลิลลี่คนผู้หายมาตลอดเนาะค่ะ คือส่งแรงใจให้กันอยู่ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมทุกการติดตามเนาะค่ะทุกกำลังใจ ที่มีให้กับลิลลี่คนผู้หายอยู่ ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะให้ ฝันดีมีโชคมีลาภ ทุกๆช่องทุกๆคนนะคะ ทุกๆการ เบิ่งการชมนะคะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ